ไม่มีใครให้กอด กอดตัวเองก็ได้ งานวิจัย confirm ประโยชน์เพียบ การกอดตัวเองช่วยบรรเทาความเจ็บปวดทางกาย เพราะหลอกสมองที่ต้องประมวลผลหลายข้อมูล เหมือนตอนที่เราปวดท้องก็เอามือกุมท้อง ท้องก็ปวด มือก็ช่วยบรรเทา หรือตอนที่เราเจ็บแสบคันตรงไหนก็เอามือไปถูๆ และการสัมผัสที่อ่อนโยนทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซิน มาช่วยลดความเจ็บปวดได้ด้วย การกอดตัวเองให้ความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย เหมือนกับเราได้เชื่อมโยงกับคนอื่น เหมือนถูกปลอบประโลม ใช้ตอนเครียดหรือว่าเหงาได้ บางทีเหนื่อยๆจิตตกไม่รู้สาเหตุ และไม่มีใครให้คุยด้วย การกอดตัวเองช่วยลดฮอร์โมนเครียด อารมณ์ดีขึ้น ตอนที่เรากอดร่างกายใจเราก็ถูกกอดด้วย เป็นการเพิ่มความรัก ความอ่อนโยน และการยอมรับตัวเองทำให้มุมมองทัศนคติต่อโลกของเราเปลี่ยนไปด้วย ลองกอดตัวเองท่าไหนก็ได้ เลือกท่าที่สบายตัวเหมาะกับเวลาและสถานการณ์ จะโอบท้อง โอบไหล่ กอดเข่า หรือ butterfly hug หรือจะแค่ลูบด้วยแขนข้างเดียวก็ได้ จะกอดแน่น ๆ หรือเบาๆ แบบอ่อนโยนก็ได้ กอดเฉยๆ ลูบขึ้นลงหรือว่าบีบเบาๆ ทำนานเท่าที่ต้องการ บางคนมีโยกตัวไปมาด้วย บางคนกอดตัวเองไปด้วยพร้อมกับปลอบประโลมด้วยคำพูดที่ใจดีกับตัวเอง เช่น เธอปลอดภัยแล้วนะ ฉันภูมิใจในตัวเธอนะ ฉันรักเธอนะ เธอเก่งมากเลยนะ กอดตัวเองได้บ่อยเท่าที่ต้องการเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี ลองดูนะ